วันนี้เราจะเอาแล้วันนี้เราจะเชื่อฟังอลินะครัไปกันอันนี้ท่าทางอะไรอะไรอย่างนั้นักจังกองกองชุมกองคุมกองคืออะไรอยู่ข้างหลังอ่ะไม่มีนะภาษาภาษาอะไรเนี่ยภาษาญี่ปุ่นพอดี นี่ปุ่นอ๋องั้นเปิดเลยไปเปิดเขาเปิดอย่างนี้เขาไม่เปิดเขาต้องเปิดอย่างนี้เขาไม่จอยไม่ไนเขาจะบิด้อยอยากได้ตัวอะไรอ่ะอยากกันซี่อยากได้ตัวนี้เออเปิดซิตัวไหนก็ได้น่ารักตัวนี้กองอีกแล้วแกเลยแกเลยตึ๊งทุกกนนะโอเคชากัน อยเล่นการ์ดร้องได้เล่นหาอย่างเลยขี้นหอบยัไม่มิดกิอดไ้มิ่อันนี้ได้ตัวนี้เหรออันนี้ได้ตัวนี้เหรออันีได้นี่อะไรเนี่ย มาน้อยเหรอไม่นี่คือกระเป๋า,า,าน้องอุ้ยรู้มาน้ยใจด้วยน้องแข็งมากแล้วน้อนโอ้ยนอนขยับได้ให้เพื่อนๆดูหน่อยคะ่ะน้องอ,อ,อ,อะไรน้อง,องดีตด,ดูการ์ดข้างในสิ อ่านไม่ยอกการสวยเชยๆนะฮันมาที่คะค่ 啊！哎，嘻嘻，然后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 ，然 ไดด้เพ่อบอกว่าดินติดใช่เอาเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเอาชึ้นขึ้นอีกนี่เอากระป๋องให้นอนกันเดี๋ยวะ ติดโอ้ดูกระเป๋าของน้องมันเต้นได้ต่อรองรชีวิตเหรอเราก็าคือจะห <c oughs> วะนวัญร <c oughs> ้องน้องอยู่นี <c oughs> น่ได้แล้วได้สุดยอดนี่เย้มานอาดิเฟนต์น้องจะมีอะไรสักอย่างด,ด้วยนู <c oughs> ่นอ๋อใส่โบให้น้องแล้วก็ใส่กระเป๋าใสายใ่ยังไง<ห>อ่ะ ไหนด้วยแต่จะใส่ตะวันหนูแต่จะใส่กระเป๋าให้ตั้งชุดแสงตะวันเลยนั่นอ่ะใช่แต่จะใส่กระเป๋าให้ใส่เป็นอยู่ใช่ไหมหรือ่องใส่กระเป๋าจริงๆไม่แต่กกระเป๋าต้องใส่ไอ้นีนกระเป๋าสบาย ทำกงนกเรียนกรเเอโอเคก็เดยทากองนกระกมทำได้อเหรอได้วอเหนียวนยวเหยพี่น้องน่ารักมากใส่สร็ l แล้วแล้วมาชออะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวีตั้งชื่อน้องกันนะนห่ตั้งชื่อน้องกันทุกคนน้องชื่อใครอ้าใครคิดใจคอมเมนมาเล